สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในวันอังคารค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เกิดในวันอังคารแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ช่วยกดติดตามให้สมายด้วยนะคะ สมายจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ความรู้สึกของสมายแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผู้ที่เกิดในวันอังคารเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเอ่อมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงอะมีความอยากอยู่คนเดียว มีความเก็บตัว ไม่ค่อยสุงสิงกับคนทั่วไปนะคะ จะไปไหนมาไหนเฉพาะกับคนที่สนิทสนิทเท่านั้นนะสำหรับใครที่ไม่ค่อยสนิทสนมกันเนี่ยก็จะไม่ค่อยอยากไปประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะไปไหนมาไหนคนเดียว หรือถ้าใครมีแฟนก็อยากจะไปมาอยากจะไปไหนมาไหนกับแฟนเท่านั้นนะคะ ไม่ได้อยากจะไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะคะ ไม่มีอารมณ์จะไปคบค้าสมาคมกับใครเท่าไหร่ ในช่วงนี้นะ ผู้ที่เกิดวันอังคารจะมีอารมณ์ประมาณนี้เลยค่ะ คืออยากจะใช้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองประมาณนี้หรือกับคนรักประมาณนี้นะคะ โอเค เรามาดูที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือในเรื่องของงานหลักงานประจำค่ะ ในเรือนกรรมะนะคะ จะพูดถึงงานหลักงานประจำที่คุณทำอยู่มีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ จะต้องบอกเลยค่ะว่างานของคุณในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ถามว่างานไปได้ดีไหมงานไปได้ดีค่ะ มันเหมือนกับว่าใครที่ทำงานประจำพนักงานบริษัทออฟฟิศประมาณนี้เนาะหรือแม้แต่กระทั่งข้าราชการรัฐเสารัฐวิสาหกิจก็ตามแต่นะคะ จะต้องบอกว่าเหมือนกับในช่วงนี้เนี่ยคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานนะคะบริวารของคุณหรือแม้แต่กระทั่งหัวหน้างานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะคาดหวังในตัวคุณเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเพราะอะไร เพราะว่าผู้ที่เกิดในวันอังคารนั้นค่อนข้างเป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง จัดการเก่ง บริหารเก่งนะคะ มีความคิดมีไอเดียใหม่ๆอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานเนี่ย คุณจะได้รับมอบหมาย คุณจะเป็นหนึ่งในการคัดเลือกอะค่ะ เวลาเขาต้องการหาตัวแทนเพื่อที่จะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะไม่ค่อยพ้นคุณสักเท่าไหร่นะ ผู้ที่เกิดวันอังคารส่วนมากจะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วคนรอบข้างก็เลยมาคาดหวังในเรื่องการงานของคุณ มันทำให้คุณนั้นกลายเป็นคนที่แบบว่ากดดันตัวเองในเรื่องของการทำงาน อยากให้งานออกมาดี อยากได้ผลงานดีๆ อยากทำยอดได้ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือมันจะเกิดความกดดัน มันจะเกิดความเครียด แต่ถามว่าสนุกกับการทำงานไหม ผู้ที่เกิดในวันอังคาร ค่อนข้างที่จะเป็นคนชอบทำงาน สนุกในการทำงาน ยิ่งงานเยอะ ยิ่งงานยุ่ง ยิ่งชอบ กลับกลายเป็นอย่างนั้นไปค่ะ ก็คือมันเข้ากันเลยนะ ในเรื่องของดวงชะตา ในเรื่องของ การปฏิบัติจริงอ่ะมันมันเป็นไปในแนวทิศทางเดียวกันได้อ่ะประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของเรือนลาภะกันบ้างค่ะ เกี่ยวกับโชคลาภนะ หรือว่าใครต้องการหาช่องทางทำเงินใหม่ๆนะคะ หรือใครต้องการที่จะโยกย้ายงานใหม่ มีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้าง ตรงนี้บอกเลยว่าเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่ค่ะในเดือนสิงหาคมนี้ยังไม่เกณฑ์ยังไม่มีเกณฑ์มีโชคมีลาภเข้ามานั่นเองนะคะ ส่วนการหาช่องทางทำเงินใหม่ๆเนี่ยจริงๆแล้วสามารถหาได้ตลอดเวลา แต่ถ้าถามว่าจะมีโชคจากใครมาแนะนำสิ่งดีๆ จะมีโชคจากการนำไปสู่ช่องทางทำเงินใหม่ๆไหมในช่วงนี้ คือต้องดิ้นรนด้วยตัวเองค่ะ จากการแนะนำจากคนอื่นยังไม่มีเข้ามาเนาะหาเองดิ้นรนเองช่วยเหลือตัวเองนะสำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคาร มันมีเกณฑ์ได้ค่ะ แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ยังยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างอะประมาณนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะโยกย้ายงานใหม่ หรือว่าการที่จะเปลี่ยนงานใหม่ตรงนี้สมัยยังไม่อยากแนะนำนะคะ แต่สำหรับใครที่มีงานหลักงานประจำทำอยู่แล้ว แล้วคุณอยากจะต้องการทำเสริมทำเพิ่มเนี่ย อันนี้แนะนำเห็นด้วยอย่างชัดเจนเห็นด้วยอย่างมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่เปลี่ยนจากงานเก่าแล้วอยากจะมาทำงานที่ใหม่เนี่ยยังไม่แนะนำค่ะ เพราะว่าโอกาสที่คุณจะได้งานที่ใหม่นั้น อาจจะใกล้บ้านก็จริงแต่เงินเดือนอาจจะน้อยลง หรือว่าอาจจะไกลกว่าเดิมก็จริงแต่ภาระและสังคมสิ่งแวดล้อมแถวๆนั้น อาจจะไม่ดีเท่าที่ทำงานเดิม มันมีเหตุผลหลายอย่างค่ะ คือช่วงนี้ยังไม่แนะนำที่จะให้โยกย้ายใหม่นั่นเองนะคะ เราก็ทำที่เก่าไปก่อนแล้วกันเนาะอ่ะต่อมาเรามาดูในเรือนพันธุกันบ้างค่ะ เรือนพันธุนี่ก็จะหมายถึงญาติพี่น้องคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้าน รวมถึงจะพูดถึงทรัพย์สมบัติที่คุณมีนะคะ บ้านรถที่ดินและก็เกณฑ์ที่จะได้มันมานะ ว่ามีเกณฑ์เป็นอย่างไรค่ะ ขอพูดถึงความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวก่อนบอกเลยว่าดีมากๆ แม้ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ แต่กำลังใจความรักความเป็นห่วงเนี่ยจากคนที่บ้านจากคนในครอบครัวถือว่าเหนียวแน่นมากๆค่ะ ผู้ที่เกิดในวันอังคารเนี่ยมักจะมีคุณพ่อคุณแม่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุน มีคุณพ่อคุณแม่คอยเป็นแบ็คหลังนะคะ ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลืออย่างดี แต่สำหรับตัวคุณเองนั้นน่ะจะไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากเขาหรอก คือเขาอะพร้อมจะช่วยคุณ เขาอะอยากช่วยคุณ เขาหาทางออกให้คุณได้ แต่คุณกลับแบบว่าอยากทำด้วยตัวเองอะคือไม่อยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำอะประมาณนี้เลยนะ ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะคะ จริงๆแล้วญาติพี่น้องอะไรดีหมดเลย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นแนวของลูกพี่ลูกน้อง ญาติสนิทมิตรสหายก็สามารถช่วยเหลือคุณได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเค ต่อมาเรามาดูในเรื่องของทรัพย์สินบ้านรถที่ดินคอนโดที่คุณมีนะคะ ถ้าใครมีทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองอยู่แล้วเนี่ย ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ของความมั่นคงดี เพียงแต่อาจจะมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบกับมันหน่อยนะคะ ขอให้อดทนอดกลั้นนิดนึงนะ อีกไม่กี่ปีอีกระยะใกล้ๆนี้ก็อาจจะหมดหนี้ได้เร็วๆนะ สำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคาร แต่สำหรับเกณฑ์ที่จะมองหาบ้านใหม่รถใหม่เนี่ย ก็ยังไม่มีเกณฑ์เข้ามานะคะ ยังไม่มีเกณฑ์เข้ามาชัดเจน แต่ถามว่ามีบางคนที่ต้องการ ถามว่าได้มาแล้วดีไหม ได้มาก็โอเคค่ะ ได้มาคือหมายถึงว่าใครมองหาคอนโดเนาะ บ้านรถที่ดินอะไรอย่างเงี้ย มันมีจังหวะที่ดี มันมีจังหวะที่โอเคค่ะ ก็พยายามจัดการบริหารการเงินของตัวเองให้ดีแล้วกันนะ จะได้ส่งไหว จะได้จ่ายไหวนะ เรื่องนี้ต้องดูให้ดีเช่นเดียวกัน ไม่อย่างนั้นมันจะมีเกณฑ์เดือดร้อนได้ในอนาคต ถึงได้บอกว่าเรื่องการเงินต้องจัดการวางแผนให้ดีนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูในเรือนปุตตะกันบ้างค่ะ ปุตตะก็จะหมายถึงไอเดียใหม่ๆ ความคิดริเริ่มใหม่ๆนะคะ หรือหมายถึงบุตรและบริวารของคุณ ต้องบอกเลยนะว่าผู้ที่เกิดวันอังคารมีไอเดียดีอยู่แล้ว มีความคิดดีอยู่แล้ว มีไอเดียกระฉูดตลอดเวลาเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ย คุณยังไม่มีอารมณ์ที่จะเริ่มทำค่ะ นอกจากว่ามันจะต่อยอดจากงานเดิมเนี่ย โอเค อันนี้ทำได้ แต่ถ้าให้มาเริ่มสิ่งใหม่มาจับใหม่มาเริ่มใหม่ลุยใหม่เนี่ย ยังไม่มีอารมณ์ในการที่จะอยากทำแบบนั้น ผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้ อยากใช้เวลากับตัวเองนะคะ อยากอยู่แบบสบายๆ เรียบๆเฉยๆซะมากกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นการต่อยอดนะ อันนั้นทำได้อย่างที่บอกไปนะคะ ตรงนี้ขอมาพูดถึงเรื่องบุตรและบริวารกันบ้างค่ะ อยากจะบอกว่า ใครมีบริวารเนี่ย ใครเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้า แล้วก็มีลูกน้องบริวารนะ สามารถช่วยงานคุณได้ดีทีเดียวค่ะ เป็นมือซ้ายเป็นมือขวาให้คุณได้เป็นอย่างดีนะ ใครที่เป็นหัวหน้าแผนกหัวหน้างานบอสเจ้านายนะคะ ก็มีลูกน้องที่จัดการงานเก่งค่ะ เรียกได้ว่าคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องการงงการงานเลย สามารถมอบหมายงานให้พนักงานคุณทำได้อย่างเต็มที่เต็มใจเลยนะคะ ตรงนี้ถือว่าไปได้ดีกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของบุตรหลานเนี่ยตรงนี้อยากจะแปลกแปลกสักนิดนึง เพราะว่าบุตรหลานนี่ก็หมายถึงเป็นญาติสนิทนะคะ เป็นคนในครอบครัวประมาณนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าต้องประคับประคองให้ดีเลยค่ะ มีเกณฑ์ที่เขาค่อนข้างที่จะดื้อรั้นกับคุณสักหน่อย อาจจะด้วยห่างเหินกัน อาจจะด้วยไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ เขาถึงจะไม่ค่อยฟังคำที่คุณสอนสักเท่าไหร่ จะต้องดูให้ดีนะ อย่าให้เตลิดไปไกลนะคะ เดี๋ยวไม่อย่างนั้นจะพูดยากกว่าเดิม พยายามทำความเข้าใจ พยายามเข้าใจในวัยที่เขาเป็นอยู่นะ ถ้าใครมีบุตรมีหลานที่อยู่ในความดูแลของคุณนะคะ พยายามเข้าใจวัยของเขา พูดภาษาเดียวกัน เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นเองนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูเรื่องสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือในเรือนปัตตานีนะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร สมัยขอแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ คือคนมีคู่และคนโสดนะ ขอพูดถึงคนมีคู่กันก่อนละกัน สำหรับใครที่มีคู่รักอยู่นะคะอยากจะบอกว่าคุณนั้นน่ะเน้นเลยอยากจะให้เขาเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองอยากจะให้เขาเปลี่ยนแปลงเรื่องบางเรื่องเพื่อคุณแต่เขาคนนั้นก็ทำไม่ได้สักทีหรือถ้าไม่อยากหรือถ้าไม่ใช่เป็นคุณที่อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงเขาเองก็อยากเหลือเกินที่จะให้คุณเปลี่ยนแปลงนิสัยบางสิ่งบางอย่างแต่คุณก็ทำให้เขาไม่ได้สักทีเนี่ยค่ะมันเป็นปัญหาเดิมๆที่ยังคาราคาซังกันอยู่เหมือนกับยังต้องปรับยังต้องจูนเข้าหากันอยู่อะค่ะเป็นนิสัยของคู่ของคุณนั่นแหละหรือตัวคุณเองนั่นแหละที่ยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะพยายามปรับนะคะพยายามค่อยๆจูนหากันนะแล้วจะรักษาความรักความสัมพันธ์นี้ไปได้ยาวค่ะแต่ถ้าบึ้งตึงหรือแข็งมากจนเกินไปไม่ยอมหย่อนเลยเนี่ยมันจะคบกันไปได้ไม่นานนั่นเองนะคะเรื่องของคนมีคู่นะส่วนคนโสดนะคะก็อยากจะบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ค่อยจะจริงจังสักเท่าไหร่ถ้าใครที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะใครที่เข้ามามาจีบใครที่เข้ามาขายขนมจีบในช่วงสิงหาเนี่ย คือดูไปแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะไม่ค่อยจริงจังเหมือนเขาเข้ามาทดสอบเข้ามาเล่นๆน่ะประมาณนั้นนะก็ดูๆกันให้ดีแล้วกันนะคะยังไม่อยากจะให้เปิดใจจริงๆแล้วนะต้องบอกตรงๆเลยยังไม่อยากจะให้เปิดใจแต่สำหรับใครมีคู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าได้เปิดใจกันมาแล้วถูกไหมคะก็พยายามประคับประคองกันไปส่วนคนโสดขอให้ลุยเรื่องงานให้เต็มที่ก่อนเพราะอย่าลืมว่าคุณค่อนข้างจะกดดันตัวเองในเรื่องของงานมากอยู่สมควรนะคะก็พยายามเอาเรื่องนั้นให้สำเร็จก่อนแล้วเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อยตามมาก็ได้ไม่สายจนเกินไปแน่นอนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนสวัสดีค่ะ